สวัสดีครับอ่าเจอกันอีกแล้วพี่น้องพอดีมื้อนี้มาจอดรถพอดีครับเพิ่งเข้ามาหาลูกจากลูกค้านะครับพอดีทางอ่าทีมงานของเขานะครับก็จัดหน้าร้านใหม่นะครับอ่ามื้อนี้ก็เลี้ยงกันก็ข้างหน้าก็จะเป็นอิเซกิมือสองนะครับพร้อมรถสาธิตนะครับผมมีหลายรุ่นให้เลือกหลายคันให้เลือกนะครับอ่าโอ้มื้อนี้ก็จัดสะดุดตาคักแท้มื้อนี้ปิววับปิววับอยู่มือเนี่ยอ่าส่วนอ่าตัวนี้ก็จะเป็นใต้อุโมงค์นี่ครับสิเป็นอีหยังเนาะ พี่น้องว่าอีหยังนี่ครับ อันนี้สิเป็นรถเกี่ยวเขาครับผมรถเกี่ยวเขาสำหรับอ่าใส่อ่ารถไถเดินตามบ้านเฮานะครับอ่า การติดตั้งก็สิประมาณนี้นะครับ อ่าด้านข้างๆรถเกี่ยวเขาพี่น้องว่าอีหยังพี่น้องอ่าตัวนี้สิเป็นตัวอ่ารถเกี่ยววัชพืชนะครับพวกหญ้านี่ครับ พวกเอ่อพวกไอเอ่อเกี่ยวหญ้าไอ้งัวนี่ครับเหมาะมากเลยครับตัวนี้ครับผมอ่าตัวนี้นะครับขยับเข้ามาอีกนะครับ ก็สิเป็นรถเกี่ยวเขานะครับตัวนี้ปรับต่ำสูงได้นะครับผมอ่าแต่มื้อนี้อ่าทางอ่าทีมงานบ่าวหัวยองนะครับก็บ่ได้เอาออกมาหลายคันครับทรงเป็นครึมๆมื้อนี้ครับผมก็เลยบ่ได้ออกมาโชว์หลายนะครับอ่าโซนด้านหน้าข้างหน้านี่ครับโอ้ มื้อนี้จัด อ่าหน้าร้านนะครับโอ้เป็นแต่ย่างเขาพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินกาแฟน้ำกันนะครับผมน้ำเย็นๆถ้าพี่น้องอยู่นะครับอ่ามื้อนี้ก็ทางทีมงานเขาก็จัดอ่าหน้าร้านได้สวยงามมากนะครับ อ่าเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับมีอะไรบ้างนะครับสำหรับอ่า ร้านอ่าอิเซกิของเขานะครับบูธของเรา นะครับอ่าตัวนี้นะครับจะเป็นรถพรวนดินไม่ว่าจะเป็นดีเซลนะครับหรือเบนซินนะครับตัวนี้ที่เป็นมือสองพี่น้องอ่าจะเป็นรถมือสองนะครับอ่าเหมาะมากนะครับสำหรับเกษตรกรนะครับอ่าเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันนะครับเขาในร่องนะครับตีพวนสาดดินได้นะครับอันนี้จะเป็นมือสองพี่น้องอันนี้เป็นมือสองนะครับอ่าด้านในนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเบิ้งอีกข้างในครับผม อ่าจะเป็นรถอีหยังครับโอ้ เป็นรถ เอ ที วี นะครับมีสองยี่ห้อนะครับจะเป็น แอล แอนด์ พี นะครับผมโอ้สีดำงามเดียบงาม สุดยอดเลยครับผมคันนี้ตัวนี้สิบอ่าสองร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับสีดำโอ้แจ่มเลยครับ ตัวนี้นะครับที่เป็นสีเขียวลายทหารครับผมอันนี้ก็สองร้อยยี่สิบห้าคือกันครับอ่า ขยับเข้ามาครับขยับเข้ามาครับจะเป็นตัวนี้อ่าตัวนี้สองร้อยครับผมโอ้โห สีแดงจึ้งครึ่งนะครับผม อ่าอันนี้จะเป็นยี่ห้อ แอล แอนด์ พี นะครับอ่าต่อมานะครับผมตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ K-Lion นะครับผมโอ้อันนี้ก็แจ่มครับหนึ่งร้อยห้าสิบโอ้งามดูดันนะครับผมอ่า ด้านข้างๆตัวน้อยครับผมตัวนี้ร้อย ร้อยยี่สิบห้านะครับผมตัวนี้ครับสีแดงคือกันครับผม K-Lion เหมือนกันนะครับ อ่า พี่น้องเบิ่งดู ร้านของเขาก็จัดได้แจมแท้ไปเขามาเยี่ยมชมได้พี่น้องอ่าส่วนด้านในครับผมอ่าจะเป็นรถใหม่นะครับสำหรับเอ่อ เอ็น ที ห้าสี่สองนะครับพร้อม เอ็น ที ห้า ห้าสี่นะครับผมห้าสิบสี่แรงม้านะครับข้างๆก็จะเป็นรถเกี่ยวเขานะครับช่วงนี้ก็แวะเข้ามาเยี่ยมมาชมก่อนนะครับอ่ารถเกี่ยวเขานะครับผมหาเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ไว้นะครับอ่าส่วนด้านหลังนะครับจะเป็น เครื่องอัดฟางนะครับผมตัวนี้บ่ธรรมดาครับใหญ่ครับผมของแท้เลยครับผมนี่ก้อนใหญ่มากเลยนะครับอ่า ตัวนี้เดี๋ยวแวะเอาเบิ้งรอบๆครับอ่าเครื่องอัดฟางนะครับของแมสซี่นะครับผมอ่า หนึ่งแปดสี่ศูนย์นะครับผมแมสซี่นะครับผม มาธรรมดาครับผมเบิ้งดูครับหนากว้าง อ่า แจมๆนะครับผมตัวนี้นะครับ อ่าอันนี้จะเป็นโซนอยู่เทิงแท่นนะครับจะเป็นของไม้นะครับอ่าจะมีเครื่องอัดฟางแล้วก็รถเกี่ยวเข่านะครับแล้วก็ห้าสิบสี่แล้วก็สี่สิบสองแรงม้านะครับเดี๋ยวเราไปเบิ้งอ่าโซนอยู่ในตึกนะครับว่าอ่าจะมีอย่างนะครับอยู่ด้านในนะครับผม อ่าโซนด้านนี้นะครับ อ่า ก็จะเป็นเครื่องนะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องปลูกมันนะครับผมขึ้นร่องเรียบร้อยได้พี่น้องตัวเนี้ยเครื่องปลูกปลูกมันครับผมอ่า ตัวนี้ก็ข้างๆนะครับด้านหน้านี่จะเป็นเอ่อ รถห้าสิบสี่ไข่นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปครับผมตัวนี้ลูกเรียนสุดยอดนะครับบ่ธรรมดาครับเบิ้งลูกเรียนมันพี่น้องอ่า หลายอย่างหลายแนวครับผมท่านใด สนใจอยากมา เบื้องตัวกินกับแวะเข้ามาหาบ่าวหัวหยองได้เด้อครับเด้ออ่าตัวนี้ครับเป็นห้าสิบสี่แรงม้านะครับตัวท็อปนะครับ ขยับเข้ามานะครับเอา น้องเล็กนะครับน้องเล็กนะครับอ่าน้องเล็กจะเอ่อ เอ็น ที แซด สองสองเจ็ดนะครับเหมาะเหมาะกับอ่าร่องอ้อยนะครับผมตัวนี้นะครับ อ่า ส่วนข้างๆนะครับผม จะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับสำหรับอ่าพ่วนแล้วก็หยอดปุ๋ยในร่องอ้อยนะครับ อ่าด้านข้างก็เป็นโรตารี่ครับผม อ่าแจมๆนะครับ อ่าตัวนี้ปลูกปลูกมันนะครับขึ้นร่องเรียบร้อยนะครับผม ขึ้นร่องพร้อมนะครับ ปลูกให้เรียบร้อยสองผัวเมียเฮ็ดได้ครับผมบ่ต้องไปยากกับผู้อื่นครับผมอ่า คันเดียวจบนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเอาขอเบิ้งด้านในนะครับ อ่าจะมีอะไรบ้างนะครับผม อ่าท่านใดนะครับ อยากแวะเข้ามาเยี่ยม ทีมงานบ่าวหัวหยองอิเซกิอุดรธานีนะครับเครื่องไม้เครื่องมือตอนนี้เขาก็เตรียมไว้ให้ลูกค้าหลายอย่างหลายแนวคือในมือนี้นะครับผมเดี๋ยวบรรยากาศอ่าเดี๋ยวบ่าวหัวหยองนี่ชมพาชมนะครับ อ่าโซนนี้จะเป็นของใหม่นะครับรถพรวนดินในร่องอ้อยร่องมันนะครับก็จะมีอ่า อ่าสองยี่ห้อนะครับตัวนี้ก็เป็นฮิโนต้านะครับผมตัวนี้ดาวได้ด้วยพี่น้องอ่า ดาวได้สนใจแล้วทักเข้ามาเด้ออ่าเครื่องเอ่อพรวนดินรถพรวนดินนะครับ อ่าฮิโนต้านะครับผมอ่า ตัวนี้ก็เป็นอ่ารถพรวนดินเพลาเดียวนะครับเหมาะสำหรับ อ่าพรวนรอบโคนต้นนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นเพลาเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับก็ที่ อ่าขยับเข้ามานะครับผมก็เป็นรถพรวนดินเหมือนกันนะครับอันนี้สองเพลานะครับของคัสวานะครับผม อ่า ตัวนี้จะเป็นสองเพลานะครับ อันนี้พรวนดินสาดินได้ได้พี่น้องอ่า ฝั่งด้านนี้นะครับอันนี้ก็เป็นรถพรวนดินเหมือนกันนะครับผมอ่ารูปร่างลักษณะคือเตานะครับอ่ารถพรวนดินนะครับตัวนี้ก็ราคานะครับราคาตัวนี้ก็สิต่ำกว่าตัว สองเพลาตัวนี้นะครับตัวนี้ปีกปีกมันก็ ยกขึ้นได้สูงพอประมาณนะครับตัวนี้ก็ยกได้พอประมาณด้วยกันนะครับแต่มันก็ขึ้นอยู่ที่การปั้นดินนะครับผมเขาก็มาแวะมาชมนะครับมาเลือกซื้อเลือกหานะครับให้มันเหมาะสำหรับหน้างานของเขานะครับเขาทางเขายินดีนะครับให้คำแนะนำนะครับ อ่าโซนด้านนี้นะครับ พี่น้องว่าอีหยังนี่ อ่าอันนี้รถตัดหญ้านะครับรถตัดหญ้าใบไว้นะครับตัวนี้นี่สับหญ้านี่ผมบอกเลยมุนเอเล่นะครับผมหญ้าหกหกนี่ยางใส่ได้ครับผมบอกเลยเลยคันนี้ครับผมอันนี้ก็เป็นของ อ่า ตัวนี้นะครับ เอ่อตัวนี้ก็สับหญ้านี่ผมบอกเลยว่าโอ้บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ยคันนี้ครับ แห้งดีขนาดเลยคันนี้นะครับอ่า ด้านมาด้านนี้นะครับก็จะเป็นอ่าเดี๋ยวแสงบ่ได้นะครับพี่น้อง ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับสำหรับรถ เอ ที วี นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นตัดหญ้านะครับปรับต่ำสูงได้นะครับเหมาะสำหรับชุดลากนะครับ ชุดลากใส่รถ เอ ที วี นะครับก็จะมีประกบ ฝาครอบนะครับตัวล็อกนะครับอ่าสวยๆงามๆนะครับผม อ่าพี่น้องท่านใดสนใจนะครับอยากได้เครื่องไม้เครื่องมือของการเกษตรนะครับก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับสำหรับ ทีมงานนะครับ อิเซกิอุดรธานีนะครับมาที่เดียวจบครบครันครับผมเครื่องมือการเกษตรนะครับมีทุกหลายอย่างนะครับให้เลือกนะครับผมอ่าเดี๋ยวออกมาชมด้านนอกอีกรอบนะครับแต่เมื่อนี้รู้สึกว่าโอ้ จัดร้านได้แจ่มซะเหลือเกินมื้อนี้ครับผมสะดุดตาผมไล่มื้อนี้ผมก็เลยเอาคลิปนี้มาให้พี่น้องเบิ่งน้ำนะครับผม อ่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับท่านใดนะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับผม อ่าไปบ่ฮอดมาบ่ถึงก็ทักมาหาบ่าวหัวหยองได้นะครับศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปดนะครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวหัวหยองขอฝากไว้เล็กๆน้อยๆท่านใดอยากแวะเข้ามากินกาแฟก็ยินดีนะครับผมเอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวหัวหยองขอลาก่อนสวัสดีครับ